เราจะลงลิฟต์ไปชั้นจี
ครับ
ไม่ใช่ชั้นบี
ครับ
ตอนนี้เราจะ
เราจะไปชั้นไหนครับ
เราจะไปชั้นบี ชั้นบี
ครับผม
คนไหน
อ่ะ มีคนออกไหม อ่า มีไหมมีว่างไหม อ่ะกดไว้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 จับลูกสาวสิ เดี๋ยวเขาจะออกยาย
วันนี้ฉันนึ่งชั่วโมง ไม่ทั้งลงบันได
โอเค อ่ะแม่ถ่ายให้โอเคโอเค
โอเค
ครับปิดครับ
เห็นเลยครับ
เปิดไว้ครับกดไว้กดไว้กดไว้ ให้คนออกให้หมดก่อนพี่เปิดไว้ครับ พี่เปิดไว้โอเคมา ขึ้นครับ ขึ้นครับมาแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นชั้นใต้ดินชั้น B ชั้นล่างสุด
ล่างสุดคือ
ครับรถเราจอดที่ชั้นไหนครับ รถจอดชั้นไหนครับ ครับ เฮ้ยมาถึงชั้น G แล้ว
ใกล้จะถึงปีแล้ว น่า
พี่ต้องรอให้คนลงให้หมดก่อนนะออกคนให้คนออกให้หมดก่อนนะ ดูไม่มีใครเลยไปแล้วไปกดแล้ว
กดเปิดกดเปิดกดเปิดไว้
เร็วดิ อ่า
ลูกชายคือเก่งลูกสาวก็เก่ง นี่
อ่า
มีแต่ครอบครัวเราเลย
ไม่
ไม่เป็นไรลูกอ่ะ
อืม
โอเค พี่กดเปิดไว้ก่อนเผื่อมีคนขึ้นไปกับเรามีไหม มีไหม
น้
ไม่มีไม่มีโอเค
องไม่ไปยังไม่ไป
โอเค
ถึงร้านทอง
โอเค โอเคถึงยังครับ
First floor.
โอเค
Doors opening.
โอเค
โอเค
ครับ โอเคพี่ทำยังไง
มารถ